กล้องโทรทรรศน์อวกาศเคปเลอร์ของนาซาตรวจพบโครงสร้างขนาดใหญ่เคลื่อนตัวผ่านดาวฤกษ์ วัตถุอวกาศที่กล้องโทรทรรศน์เคปเลอร์ตรวจพบนี้แตกต่างจากดาวเคราะห์นอกระบบดวงอื่นที่นักวิทยาศาสตร์รู้จักและคุ้นเคยก่อนหน้านี้ มันจึงถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นสิ่งประดิษฐ์ขนาดใหญ่ของอารยธรรมชั้นสูงต่างดาวที่สร้างครอบดาวฤกษ์เพื่อดึงดูดพลังงานนำไปใช้ของเอเลี่ยน สิ่งนี้สนับสนุนทฤษฎีมาตรฐานคาร์ดาเชฟ อารยธรรมชั้นสูงระดับ 2 หรือ Type 2 ของมนุษย์ต่างดาว ที่สามารถดึงดูดพลังงานดาวฤกษ์ในระบบสุริยะของตัวเองไปใช้ได้ใช่หรือไม่ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเคปเลอร์ค้นพบโครงสร้างขนาดใหญ่ของมนุษย์ต่างดาวใช่หรือไม่ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเคปเลอร์ของนาซาได้รับมอบหมายให้ค้นหาโลกหินขนาดเล็กที่โคจรรอบดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างไกลออกไป ดาวเคราะห์นอกระบบไม่ใช่สิ่งเดียวที่เคปเลอร์สามารถตรวจจับได้ เปลวไฟจากดวงดาว จุดดาวและวงแหวนรอบดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยฝุ่นก็สามารถปรากฏขึ้นในการสังเกตการณ์ของภารกิจเคปเลอร์ได้เช่นกัน มีการคาดเดากันว่าเคปเลอร์อาจมีความสามารถในการตรวจจับมากกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และเคปเลอร์สามารถตรวจจับสัญญาณของมนุษย์ต่างดาว รวมทั้งโครงสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่โคจรรอบดาวดวงอื่น ภาพของอารยธรรมชั้นสูงที่อยู่ในระดับคาร์ดาเชฟ และมีความสามารถในการควบคุมพลังโดยตรงจากดาวของพวกเขา อารยธรรมมนุษย์ต่างดาวที่สมมุติขึ้นนี้อาจสร้างโครงสร้างขนาดมหึมา เช่น แผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่พิเศษที่โคจรรอบดาวฤกษ์แม่ ซึ่งอาจใหญ่มากจนสามารถบดบังแสงดาวที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อเคลื่อนตัวผ่านไปข้างหน้าดาวฤกษ์ที่มันโคจรผ่าน เมื่อเคปเลอร์ตรวจพบดาวเคราะห์นอกระบบโดยการตรวจจับแสงดาวตกเพียงเล็กน้อยจากดาวฤกษ์ที่กำหนด ดาวเคราะห์นอกระบบโคจรหน้าดาวฤกษ์ที่เรียกว่าการเคลื่อนตัวผ่าน เคปเลอร์ตรวจพบการหรี่แสงของดาวเพียงเล็กน้อยและสร้างเส้นโค้งแสง โดยพื้นฐานจะเป็นกราฟที่สามารถบ่งบอกข้อมูลจำนวนมากจากเส้นโค้งแสงได้ เช่น ขนาดทางกายภาพของดาวเคราะห์นอกระบบที่กำลังเคลื่อนผ่าน และสามารถอนุมานรูปร่างของดาวเคราะห์นอกระบบได้เช่นกัน ปกติแล้วรูปร่างของดาวเคราะห์น้อย จะไม่น่าแปลกใจเพราะมันมีลักษณะคล้ายกัน แต่หากพบลักษณะที่เป็นพิเศษ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้น เมื่อแคปเลอร์สามารถตรวจพบรูปทรงของดาวเคราะห์ที่ไม่เป็นตามแบบดาวเคราะห์ที่เป็นปกติโดยทั่วไป ฟิสิกส์ของการก่อตัวดาวเคราะห์กำหนดว่า วัตถุของดาวเคราะห์ที่อยู่เหนือมวลจำนวนหนึ่งจะถูกควบคุมโดยสมดุลอุทกสถิต แต่แคปเลอร์กลับตรวจพบสิ่งที่ไม่กลม ซึ่งเป็นลักษณะของดาวเคราะห์นอกระบบโดยทั่วไปที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ส่วนใหญ่แล้วความสว่างของดาวที่ลดลงอาจเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบางประเภทได้ แต่พิจารณาความเป็นไปได้ทั้งหมด ในการตรวจจับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ของแคปเลอร์เหลือเพียงสถานการณ์เดียวเท่านั้น ปรากฏการณ์ที่แคปเลอร์ตรวจพบครั้งนี้ดูเหมือนว่าวัตถุจะเป็นของปลอม ไม่ใช่ดาวเคราะห์นอกระบบตามธรรมชาติ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือแคปเลอร์ ตรวจพบโครงสร้างของมนุษย์ต่างดาวใช่หรือไม่ ในบทความอันแสนน่าตื่นเต้นที่เขียนโดยลอส แอนเดอร์เซนดูเหมือนว่าในขณะนี้เรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เหลือเชื่อ รายงานการวิจัยอย่างละเอียดถี่ถ้วนโดยอธิบายปรากฏการณ์ดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าดวงดาวที่แคปเลอร์เจอนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราไม่เคยเห็นสิ่งใดเหมือนกับดวงดาวดวงนี้มาก่อน แคปเลอร์ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดาวดวงนี้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา4 ปีแล้ว มันไม่ใช่ข้อผิดพลาดของเครื่องมือ แคปเลอร์ไม่ตรวจพบสิ่งผิดปกติ สัญญาณที่ตรวจพบเป็นสัญญาณจริง เราไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อน ทาเบต้า โบยาเจียน นักวิจัย โพสต์ด็อกทอเรตที่มหาวิทยาลัยเยล เป็นผู้เขียนรายงานเรื่องนี้ มันแปลกจริงๆ เราคิดว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรือการเคลื่อนที่ของยานอวกาศ และทุกอย่างก็ถูกตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน อาสาสมัคร Planet Hunter การค้นหาดาวเคราะห์ที่คล้ายโลก ค้นหาการผ่านหน้าของดาวเคราะห์โดยแคปเลอร์ ดาวเคราะห์ดวงนี้มันเคลื่อนที่ไปในทิศทางของกลุ่มดาวซิกนัส ข้อมูลจำนวนมหาศาลจากดาวมากกว่า 150,000 ดวง ในขอบเขตการมองเห็นของแคปเลอร์ ที่ตรวจเจอก่อนหน้านี้ ปรากฏการณ์ความสว่างของดาวอย่างแท้จริงที่เราตรวจพบ นักล่าดาวเคราะห์นอกระบบอธิบาย วัตถุอวกาศที่ชื่อว่า KIC 8462852 มีการเคลื่อนที่ที่แปลกประหลาดและน่าสนใจ การเคลื่อนที่ผ่านดาวฤกษ์เป็นไปอย่างผิดปกติ ในการวิเคราะห์ว่าแคปเลอร์สามารถตรวจจับสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ต่างดาวใช่หรือไม่ การศึกษาติดตามมุ่งผลเน้นไปที่เหตุการณ์ การเคลื่อนที่ผ่านที่น่าสนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น2ครั้ง ครั้งแรก KIC 846 2852 ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ตรวจพบในระหว่างวันที่ 788 ถึง 795 ของภารกิจแคปเลอร์ และเหตุการณ์ที่2เกิดขึ้นระหว่างวันที่ 1510 ถึง 1570 และนักวิจัยได้ติดแท็กเหตุการณ์เหล่านี้ว่าเป็น D800 และ D1500 ตามลำดับ เหตุการณ์ D800 ดูเหมือนจะเป็นการเคลื่อนตัวเพียงครั้งเดียว ทำให้เกิดความสว่างลดลง 15% ในขณะที่ D1500 เป็นการเคลื่อนผ่านหลายครั้ง อาจบ่งบอกถึงกลุ่มวัตถุต่างๆที่ทำให้ความสว่างลดลง 22% และการที่มันทำให้ความสว่างลดลง วัตถุที่เคลื่อนตัวผ่านต้องมีขนาดใหญ่มาก นักวิจัยพยายามตั้งสมมติฐานผ่านทุกความเป็นไปได้เท่าที่ทราบ และเสนอวิธีทฤษฎีใหม่ๆในการตอบปัญหา เช่น พวกเขาตรวจสอบความเป็นไปได้ของดิสฝุ่นรอบดาวบางประเภท อย่างไรก็ตามหลังการค้นหาสัญญาณอินฟราเรดที่เกี่ยวข้องกับดิสเหล่านี้ หลังการตรวจสอบไม่พบว่าจะเป็นสัญญาณดังกล่าว นอกจากนี้ ดาวฤกษ์ที่มันผ่านยังเป็นดาวฤกษ์ประเภท F ซึ่งโตเต็มที่มีขนาดประมาณ 1.5 เท่าของดวงอาทิตย์ และดิสฝุ่นรอบดาวมักจะปรากฏรอบดาวฤกษ์ที่อายุน้อย แต่ไม่ใช่ดาวฤกษ์ดวงนี้ซึ่งมีอายุมากแล้วและมีขนาดโตเต็มที่ นักวิจัยวิเคราะห์ว่าเป็นการตรวจพบ Star Engine ของมนุษย์ต่างดาว มีความเป็นไปได้หรือไม่ นักวิจัยได้ตรวจสอบความเป็นไปได้ของการชนของดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ เศษซากจากการชนนี้อาจสร้างสัญญาณแปลกๆได้หรือไม่ โอกาสที่เราจะเห็นการชนกันของดาวเคราะห์นั้นต่ำมาก เพราะมันไม่มีหลักฐานในข้อมูลที่ถ่ายโดย Wi-Fi Infrared Survey Explorer หรือ WISE ของ NASA เพราะระยะการสิ้นสุดภารกิจ WISE กับการเริ่มต้นภารกิจของเคปเลอร์ใช้เวลาห่างกันเพียงไม่กี่ปี จึงไม่น่าเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์จักรวาลเช่นนี้เกิดขึ้น คำอธิบายที่เป็นธรรมชาติเพียงอย่างเดียว ดูเหมือนว่ามันจะเป็นกลุ่ม Exocomet หินอวกาศ เราจินตนาการว่าการระดมยิงของดาวหางสามารถเกิดขึ้นได้ นี่คือการผ่านของดาวฤกษ์ภาคสนามผ่านระบบ นักวิจัยตั้งข้อสมมติฐาน พวกเขาโต้เถียงกันว่ามีดาวดวงหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ อาจรบกวนคลื่นยักษ์ ไม่เช่นนั้น ดาวหางที่อยู่เฉยๆ ในบริเวณรอบนอกสุดของระบบดาว KIC 846 2852 ดาวฤกษ์ขนาดเล็กดวงนี้ตั้งอยู่ประมาณ 1,000 AU และไม่ว่าสิ่งนี้จะเป็นคู่หูหรือผู้มาเยี่ยมดาวฤกษ์ การมีอยู่ของดาวฤกษ์อาจก่อให้เกิดความปั่นป่วนของดาวหาง แต่คำอธิบายนี้ยังไม่ได้รับการสนับสนุน ตามธรรมชาติและเป็นที่รู้จักของนักวิทยาศาสตร์ เหตุการณ์การเคลื่อนที่ผ่านของวัตถุ KIC 846 2852 กำลังถูกร่างขึ้นเพื่อตรวจสอบสถานการณ์การเคลื่อนที่ผ่านที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง มุ่งเน้นไปที่ความเป็นไปได้ของวิศวกรรมขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ต่างดาว อารยธรรมชั้นสูง นี่ฟังดูอาจเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่กาแล็กซีของเรามีอยู่มานานกว่า 13,000 ล้านปี ไม่ใช่เรื่องจินตนาการที่จะคิดว่าอารยธรรมของมนุษย์ต่างดาวอาจอยู่ที่นั่น และพัฒนาจนถึงจุดที่พวกเขาสามารถสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่รอบดาวฤกษ์ได้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ